สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้พบกับการอัปเดตสินค้านะครับ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ วันนี้พี่ๆนะครับที่ว่างนะครับ แล้วก็มีเวลามาเดินแถวจตุจักรนะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับ มาหากันได้ที่หน้าร้านนะครับ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ นะครับ เปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับ เปิดวันเสาร์อาทิตย์มาเยี่ยมชมกันได้นะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ นั้นเราไปชมของสวยๆกันครับข้อมือเพชรรอบเส้นนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสี่จุดสองแปด กรัมครับ ประดับเพชร สามสิบ เม็ด รวม หกจุดศูนย์สอง กะรัต หน้ากว้างสร้อยข้อมือเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ความยาว สิบหกจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆที่กำลังมองหาซื้อสร้อยข้อมือรอบนะครับ แบบเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ไว้ใส่ในชีวิตประจำวันได้เส้นนี้นะครับ น่าซื้อครับ ตัวเพชรนะครับ เม็ดใหญ่ขนาดประมาณ ยี่สิบ ตังค์เลยนะครับ ความขาวเนี่ยเขาจะติดนวลนะครับ แต่เล่นไฟดีแล้วก็ข้างในมีตำหนิบ้างนะครับ สำหรับตัวเพชรจะเล่นไฟแบบนี้นะครับ ต้นบอกเลยนะครับว่าเล่นไฟดี ถึงน้ำจะนวลแต่เขาก็สู้ไฟครับ ชิ้นงานสวยๆ ตัวเพชรแบบฝังหุ้มนะครับ เรือนทองแน่นหนาแข็งแรงรวมถึงตัวล็อกนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้ ข้อมือเพชรแบบนี้ใส่ออกงานได้ ใส่ติดข้อมือได้ เห็นเพชรเป็นเม็ดๆ ราคาสุดคุ้ม บอกเลยนะครับว่าแค่ทองกับเพชรก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้เพชรเม็ดใหญ่จริงๆ เล่นไฟวูบวาบ ใคร ใครใส่ก็สวยนะครับ สำหรับสร้อยข้อมือเพชรแบบหุ้มแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ ต้องการนะครับ ซื้อนะครับ ข้อมือเพชรเส้นนี้ก็สามารถที่จะแคปรูปแล้วก็ส่งมาจองทางไลน์ได้เลยนะครับ จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดเลย กดจองมานะครับแหวนฉัตรนพรัตน์ยอดเพชรลูกโลก ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีต่อก้านแหวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหนึ่ง กรัม ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และก็เพชรลูกโลก เม็ดยอดนะครับ เม็ดใหญ่ หนึ่ง เม็ด ประดับบริวารด้วยเพชรกุหลาบอีก สิบสอง เม็ด รวมประมาณ สิบสอง ตังค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายสุดคุ้มเพียง หนึ่งหมื่ ห้าพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาเลยนะครับ งานดีครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แหวนฉัตรนพรัตน์นานๆได้มาทีแหวนแบบนี้นะครับ ใส่แล้วสวยใส่แล้วได้ความเป็นไทยแบบเต็มๆ พลอยนพรัตน์นะครับ เราใส่เอาเคล็ด เรียกโชคลาภเรียกสิ่งมงคลต่างๆนะครับ ให้เข้ามาสู่ตัวเรา แหวนแบบนี้เหมาะที่จะเป็นแหวนไว้ใส่ติดนิ้วเวลาเราออกงานใส่ชุดไทย ชุดผ้าไหมนะครับ หรือเสื้อลูกไม้ดูดีสุดๆไปเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวพลอยนพรัตน์ก็เป็นพลอยหลังเบี้ย สีหวานนะครับ ขลับกับตัวเพชรลูกโลกนะครับ ด้านบนแบบรองซับ เล่นไฟวิบวับ ชิ้นงานสวยอยู่ในสภาพที่ดีทั้งก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้ กด ซี เอฟ มาเลยครับ ข้อมือทวาราวดีแก้วฟ้าเกาะทอง ตัวเรือนนะครับจะเกาะทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสองสี่ กรัม ประดับด้วยทวาราวดีแก้วฟ้านะครับ หน้ากว้างของข้อมือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ สายสะสมทวาราวดีนะครับ ไม่ควรพลาดเลย เส้นนี้นะครับเขาจะนำ ตัวทวาราวดีแก้วฟ้านะครับ มาจับทองเป็นข้อๆแล้วก็เชื่อมด้วยห่วงโซ่นะครับ งานสวยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เม็ดทวาราวดีก็จะมีตำหนิริ้วรอยนะครับ ของความเก่าของลูกปัดเก่าแท้ๆ มีอายุนับพันๆปี เส้นนี้นะครับ ใครใส่ก็สวย ใส่ติดข้อมือ ใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน งานดีครับ สภาพดี พี่ๆดูที่ตัวทองที่จับกับตัวลูกปัดนะครับ ทองไม่ร่อนไม่แตก ตะขอก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ บอกเลยนะครับว่าสายทวาราวดีไม่ควรพลาดกด ซี เอฟ มาเลย แหวนบุษราคำบางกระจะประดับเพชร ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม เม็ดยอดจะเป็นบุษราคำบางกระจะ เม็ดใหญ่ถึง เก้าจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง กะรัต พร้อมใบเซอร์พลอยนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด กะรัต แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม เจ็ดสิบหก ตังค์ แล้วก็เพชรประดับอีก หกสิบเจ็ด เม็ด รวม เก้าสิบเอ็ด ตังค์ หน้ากว้างแหวน สองจุดเจ็ด คูณ สองจุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มจริงๆ เพียง หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพัน บาท กด ซี เอฟ กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆที่อยากได้นะครับ แหวนบุษราคัมสีสวยๆ สีส้มเข้มนะครับ แบบนี้เล่นไฟแล้วก็เม็ดใหญ่ๆ วงนี้นะครับ ส่งต่อให้พี่สุดคุ้มจริงๆ แค่พลอยก็คุ้มแล้วครับ พี่ๆส่องเข้าไปที่ตัวพลอยนะครับ เห็นความสวยงามแล้วก็เสน่ห์ของเขาไหมครับ เขาจะเป็นพลอยบุษราคัมบางกะจะสีส้มเข้มนะครับ เล่นไฟวิบวับมีออร่าในตัวเรืองแสงนะครับ แล้วก็จะขลับกับตัวเรือนที่ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ครับ การแหวนนะครับหนาไม่บาง ตัวแหวนนะครับไม่บุบบี้ เป็นงานที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แหวนวงใหญ่ใส่เต็มหน้านิ้วใส่ออกงานสะท้านสะเทือน บอกเลยนะครับว่าแหวนบุษราคัมวงนี้จะช่วยนะครับให้การแต่งตัวการใส่ออกงานของพี่นะครับ สมบูรณ์สง่างามและก็น่ามองเหนือใคร เห็นความวิบวับของเม็ดบุษราคัมเม็ดนี้ไหมครับ หายากครับ น่าซื้อจริงๆนะครับ บุษราคัมเม็ดใหญ่ๆ เก้ากะรัตกว่ากด ซี เอฟ มาเลย ต่างหูมุกเซาซีสีทองประดับเพชร ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสามหนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมุกเซาซีสีทองขนาดประมาณ สิบสองถึงสิบสองจุดห้า มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด หกสิบสอง เม็ด รวม สี่สิบหก ตัง หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลยนะครับ ต่างหูมุกทองคู่นี้นะครับ ตัวมุกเซาซีนะครับ จะเป็น มุกสีทองซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ เห็นชัดเลย แล้วก็ตำหนิที่เปลือกผิวมุกเนี่ยน้อยมากเลยครับ จะมีตำหนิบ้างแต่ว่าไม่เยอะ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี โดยรวมนะครับของชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทั้งแป้นนะครับ ก้านเสียบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ งานดีครับ น่าซื้อจริงๆ ตัวเรือนทอง ตัวเรือนเพชรนะครับ ที่หุ้มเนี่ยไม่บุบบี้ ตัวมุกที่ประดับนะครับ มันวาวแบบนี้เลย พี่ๆดูที่ความมันวาวของมุกสีทองคู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ งานดีครับ แล้วก็งานแบบนี้นะครับ ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้กับทุกชุดครับ จี้ผลไม้นิลเกาะทองงานเก่านะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ กรัม ประดับด้วยนิลเจียระไนรูปผลไม้นะครับ หน้ากว้างเนี่ยของจี้อยู่ที่ สองจุดสาม คูณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็ขนาดกำลังดี งานเห็นชัดนะครับ แล้วก็มีความหมายที่ดี ผลไม้ทองนะครับ ผลไม้นิลเนี่ยเราใส่เสริมนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่หมด ชิ้นงานเป็นงานเก่าครับ ตัวนิลนะครับ ที่เอ่อเจียระไนรูป เอ่อ ขึ้นรูปเป็นผลไม้นะครับ เจียระไนเหลี่ยมสับปะรดเล่นไฟวิบวับ แล้วก็ตัวทองที่เกาะนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แน่นหนาไม่แตกร่อนครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว เอ่อ ด้านหน้านะครับ เขาจะนำทองเนี่ยมาขึ้นรูปเป็นใบไม้นะครับ ตัวขั้วแข็งแรงน่าซื้อจริงๆครับ แหวนเพชรลายไขว้นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค หรือ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด เจ็ดสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต หน้ากว้างนะครับของแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายส่งต่อ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท กด ซี เอฟ กดจองมาเลยนะครับ ชิ้นงานนะครับ เก๋มีดีไซน์ ตัวชิ้นงานนะครับ เป็นความโดดเด่นของแหวนวงนี้ครับ เพชรที่ประดับนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี แต่ข้างในนะครับ มีตำหนินะครับ ข้างในจะเป็นเพชรมีตำหนิบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็เล่นไฟแล้วก็ เอ่อ อยู่ใน เอ่อ การฝังนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็ดีไซน์สวย แหวนแบบนี้นะครับ ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ ตัวแหวนนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสวยแล้วก็น่าซื้อ ถ้าพี่ๆนะครับชอบงานจิวเวลรี่นะครับ ที่มีดีไซน์สวยเก๋แปลกตานะครับ ไว้ใส่ได้ในชีวิตประจำวันวงนี้นะครับ ตอบโจทย์ราคาน่าซื้อจริงๆ กดจองกด ซี เอฟ มาเลยครับ แหวนตะไบเพชรซีกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเก้าแปด กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับจำนวน ห้า เม็ด หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขาย หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยสมบูรณ์เป็นงานเก่านะครับที่ผ่านกาลเวลามาแต่ ได้ความสวยงามแล้วก็ความวินเทจ ที่สำคัญได้ความเป็นไทยเต็มๆเลยครับ แหวนแบบนี้นะครับใส่ติดนิ้วได้ไม่ต้องกังวลว่าจะเกี่ยวเสื้อผ้า ตัวเพชรซี่นะครับเขาก็จะมีรอยนะครับแตกบิ่นร้าวตามธรรมดาของเพชรซี่แล้วก็งานเก่านะครับก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แหวนตะไบเดี๋ยวนี้ไม่มีช่างทำแล้วนะครับ เป็นแหวนหมุนเวียนในตลาด เพราะว่าเป็นแหวนงานเก่า วงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสะสมงานเก่ารักงานเพชรซี่ แหวนวงนี้สามารถที่จะซื้อนะครับ ไว้ใส่ติดนิ้ว ไว้ใส่เอง หรือซื้อฝากคนที่พี่ๆรักก็ได้ครับ ดูความสมบูรณ์ของชิ้นงานตัวเรือนนะครับ น่าซื้อน่าจับจองจริงๆ ข้อมือตะขาบสามสีทรงเครื่องงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบเจ็ดจุดหกแปด กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างของข้อมือนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร ความยาว สิบหกจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาท พี่ๆนะครับที่สะสมงานเก่านะครับ กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยเส้นนี้เป็นข้อมือตะขาบทรงเครื่อง งานเก่าแท้ๆได้มาจากงานบ้านคนเก่าแก่นะครับ น่าเก็บสะสมทองหนาไม่บาง ตัวเดือยล็อกนะครับจะเป็นเดือยเม็ดมะยมแบบหมุนนะครับ ใช้ในการล็อกแบบเก่าเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆดูที่ ด้านหลังนะครับของตัวข้อมือนะครับ เป็นทองซึ่งเป็นแผ่นแบบนี้เลย ทองหนาใช้ทองเยอะ สภาพดีจริงๆครับ ตัวทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกนะครับ ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ ตามการใช้งานของงานเก่า พี่ๆที่รักงานเก่านะครับ เส้นนี้ตอบโจทย์และก็น่าซื้อเป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานกด ซี เอฟ มาเลย อย่าลืมนะครับ พี่ๆชอบสินค้าชิ้นไหนนะครับ แคปรูปแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ได้เลยนะครับ พี่ๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้จัดส่งเป็น ไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หรือ Kerry นะครับ สามารถเลือกได้เลยทุกชิ้นมีใบรับประกันจากทางร้านให้นะครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งที่อยู่รับชมนะครับ แล้วก็ติดตามวันนี้ลงช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆนะคะมีโอกาสที่จะมาเดินนะครับ ที่ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ พร้อมต้อนรับพี่ๆครับที่หน้าร้านนะครับ หวังว่าต้นกับนิกนะครับจะได้พบกับพี่ๆนะครับที่หน้าร้านเร็วๆนี้นะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย